ตอนนี้เราอยู่ บริเวณลานจอดรถนะครับในเขตของพื้นที่ทหาร นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยปอน ฐานทัพเรือสัตหีบใช่ไหม
ครับ
เป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็ เราก็จะนั่งสองแถวไปนะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวหาดน้ำใสนะครับ โอ้โห เย่มอ่อนใส่สุดแดงแล้วมั้งเนี่ย
เล่นน้ำทะเล
อืม ไปเล่นน้ำทะเลหาดที่สองกันเมื่อวานนี้ไปหาด พยูน แต่เอ็มอ่อนเล่นน้ำผู้เดียว วันนี้นะครับเราก็จะ ไป เล่นน้ำหาดที่สองกันนะครับ ก็จะมีอะไรนะรถสองแถวบริการ ด้านโน้นนะครับ รถสองแถว ซื้อบัตรคนละสิบห้าบาทประมาณนี้แหละนะครับ ตรงนี้นะครับก็มาจ่ายค่าบริการตรงนี้แล้วก็ ไป ขึ้นรถกันนะครับรอคิวขึ้นรถ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารจำหน่ายด้วย นี่ อ่ะตอนนี้แล้วก็ขึ้นรถแล้วนะครับเป็นรถสองแถวนะครับที่จะนำไปยังหาด ไม่ไกลนะครับแป๊บเดียว นะครับ
รถคันนี้
เพราะว่าเขาจัด ให้เป็นอันนี้นะครับ จอดรถอย่างลานจอดรถแล้วก็ นั่งรถสองแถวเข้าไปนะครับคนละสิบห้าบาทนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปก็ เข้าฟรีนะครับ
เดี๋ยว
มันก็หาดเดียวนี่แหละ มันทะลุตรงนี้มันตรงนี้มาเข้าตรงนี้ เป๊ะ
พอรถสองแถวก็มาส่งแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ที่จำหน่ายอาหารนะครับเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้นะครับ มีลูกชงลูกชิ้นมี อะไรอ่ะเดี๋ยวพาปังปอนไปเบิ้งกินขาสั้นก่อน โอ้มีอาหารกินเยอะแยะพี่น้อง น้ำแข็งใสมี เยอะเลย โอ้นี่น่าจะเป็นสุนัขทหารนะครับนี่ ดูกางเกงขาสั้นก่อนพี่น้องกางเกงขาสั้น จะเป็นอะไรเป็นตะใส่ไหมนะครับ ใส่ด้วย โอเคก็ไปซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ เสื้อกางเกงนะครับ ก็จะเดินลงไปยังหาด ข้างหน้าก็จะเป็นหาดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องบินใหญ่ เครื่องบินอย่างมาเปเล้งเป้งสิวะ มันขับป้ายหาดน้ำใส ร้านกาแฟตรงนู้นก็มี ไปดูป้ายหาดน้ำใสพี่น้องตรงนี้นะครับ โอ้คนเยอะเลยนะครับ หาดน้ำใส อยู่ในพื้นที่ของ ทหารนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ มีแหนมมี อะไรหลายอย่างนะครับเนี่ยครับ
อะไรอะยำเหรอต้มยำส้มตำเหรอ
อืมส้มตำแหนม ข้าวโพดต้ม โอ้เราอิ่มอยู่ เพิ่งกินข้าวมาเว้ย โอ้คนหลายพี่น้อง คนเยอะมาก เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนเราค่อยลงไป ไอ้นี่
นี้สายมาแดดจะแรง
ผ้าใบนี่นั่งก็ได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย อืมตรงโน้น โอ้น้ำใสเนาะ สวยด้วยอะ ตรงโน้นนะ อืม หาที่นั่งก่อนพี่น้อง เราจะหาที่นั่งกันก่อน ตัวนี้เขามีเจ้าของอย่างพวกเก้าอี้เนี่ย โอ้ชายหาดนะ นี่ นุ่มเท้าดีขนาดเลย เดี๋ยว หาที่นั่งก่อนพี่น้อง จะพาเดินไปดมเอ้ยไปชมนะครับ หาดน้ำใสพี่น้อง นี่พี่น้องดู ทรายนุ่มมากนะครับทรายนิ่มนิ่ม นี่ เป็นชายหาดที่มีความสวยงามนะครับ คนเยอะพี่น้อง ไปทางโน้นเนี่ยคนเต็มเลยนะครับ ตรงโน้นนะครับ ก็จะมีเด็กๆเข้ามาเล่นน้ำกันเดี๋ยว อีกสักหน่อยแล้วก็จะค่อยลงนะครับ มันก็จะเป็นร่มไม้ต้นสนนะครับ มุมนั้นก็จะเป็น ยาวไปจนสุดภูเขาโน่นมุมนั้นก็จะเป็นบ้านพักนะครับ โอ้สุดยอด ถ้ายังไงก็ได้มาก็เตรียมเก้าอี้เตรียมเสื่อนะครับ แต่เก้าอี้กับเสื่อเขาก็จะมีให้เช่าอยู่นะครับ แต่ว่าเราไปไม่ทันมันหมดก่อน ได้เก้าอี้ผ้าใบมาตัวเดียวพี่น้องมันเหลือตัวเดียวนะครับวันนี้คนเยอะ เราก็ยัง นั่งดูนอนดูแล้วก็นอนหลับอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็นอนเอาแรงได้สักพักใต้ต้นสนต้นนี้นะครับ หนุ่มหล่อเขาก็หิวนะครับแล้วเขาก็เริ่มหิว ได้อะไรกินปอน
เป็นไฟเอาไก่ทอด
เฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดโอ
ได้ของกินเล่นนะ
้ อืม อาหารเด็กรุ่นใหม่ด้วยเนี่ย ส่วนยายเอ็มออนก็ซัดแหนม ไม่หมดนะครับ นี่ กินแหนมกับเบิด อืมนั่นนะ นอนเปรตเฮงอยู่บน ทีเราเราจะไปจองสามเลยแต่ว่ามันไม่ว่างสักทีเนี่ย เขาเอากดเอาเอาหมดก่อน ตอนโน้นนะครับเราก็รอให้แดดมันอ่อนๆสักหน่อยแล้วก็จะลงเล่นน้ำทะเลนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งชิวๆกับบรรยากาศ ลมแรงลมเย็นนะครับแต่ว่าแดดจัดนะครับ แต่ไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นๆ แต่ว่าตัวนี้เหนียวเลย